ปากช่อง พ่ออยากให้เป็นนักมวยแล้วพี่เนาะ พี่ก็เคยชกมวยเนี่ยผมพอจะรู้มา
จ้ะตอนเป็นเด็ก
ชกมาสักกี่ไฟได้พี่
ก็ไม่กี่ไฟต์นะฮะ
ไม่เท่าไหร่
แต่ไม่เท่าไหร่
ตอนนั้นยังเป็นมวยแบบรุ่นไอแอด
ใช่จ้ะ
เล็กๆครับ
เล็กๆโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเฉยๆครับ
ต่อยไปก็ไม่อยากต่อยอ่ะ เพราะอยากเป็นนักร้องอย่างเดียว ครับแต่ในที่สุดครับพี่เก่งได้เป็นนักร้องจริงๆบันทึกเพลงหนุ่มชาวไร่พอมีคนได้ยินแว่วๆหลังจากนั้นระหกระเหินไปไปมามาในที่สุดพอเกิดกรณี
เออ ครับ
สายัณสัญญาสัญญาสายัณ พี่เก่งได้กลับมาสู่
ครับ
พ่อพรพรนารายณ์อีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับ
คนนี้เหมือนเป็นพ่อเหมือนกันนะครับ
ครับ
พี่เรียมดาราน้อยเนี่ย มีครูสุรพลเป็นพ่อ พี่เก่งก็มีคุณพ่อพรพรนารายณ์เป็นผู้บุกเบิกสร้างชื่อเสียง มาอยู่วงดนตรีพรนารายณ์วงดนตรีลูกทุ่งภูธรที่มีชื่อเสียงเหมือนป่าล้อมเมือง
ถูกต้องครับ
วงอื่นก็อยู่ในกรุงวงนี้อยู่มันต่างจังหวัดนู่นเลย
ตาม ตามป่าตามเขา
ไปเล่นตามป่า แต่ในที่สุดครับเพลงตามป่าก็สร้างชื่อเสียงอย่างยิ่งใหญ่ให้กับพี่เก่ง
ครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้ครับถ้าท่านบอกท่านไม่รู้จักเพลงนี้ ผมว่าท่านกลับบ้านเลยครับ ฝนตกหรือเปล่าผมไม่รู้ข้างนอก ด้วยความเคารพครับอย่าด่าเจนภพเลยถ้าท่านมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วท่านบอกไม่เคยได้ยินไม่รู้จักเพลงต่อไปนี้กลับบ้านเถอะครับ เพราะเพลงนี้คือ สัญญาเมื่อสายัณ